XLS 4 ประตูเกียร์ออโต้ราคาตัวรถยังไม่รวมแต่งนะคะ คันนี้แต่งหล่อมากๆเลยค่ะ กับชุด Y ค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรค่ะ เทอร์โบเกียร์ออโต้ 6 สปีด แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ คันนี้บอกเลยว่าแต่งหล่อมากๆ แล้วก็มีฟังก์ชันนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ราคาตัวรถไม่แพงด้วย แต่งอะไรเพิ่มบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาชมความหล่อด้านหน้ากันนะคะ เริ่มจากฝากระโปรงก่อนเลยค่ะ ใส่สกู๊ปทรงสูงเป็นสกู๊ปรูปม้ามัสแตงค่ะทำเป็นสีขาวตัวรถตัดกับสีแดงแล้วก็สีดำค่ะ กระจังหน้าใส่ Raptor V6 นะคะทำเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีแดง ไฟทำใส่ไฟเป็นสีส้ม 3 จุดค่ะ ตัวไฟหน้าเขาจะเป็นทรง C-clamp ค่ะ เป็นไฟสีขาว ใส่ตัวครอบไฟหน้าและชุดสเกิร์ตกันชนด้านหน้านะคะ ของชุด Y ค่ะ คางตัวนี้เป็นคางเดิมนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์แบบนี้ค่ะ ด้านข้างของตัวรถใส่คิ้วล้อของเซ็ตชุด Y นะคะ ไซส์ประมาณ 6 นิ้วค่ะ ล้อแม็กค่ะ ขนาด 20 นิ้ว ออฟเซ็ตลบ 24 ค่ะ ลายสวยมาก ๆ เลยนะคะ กับยาง mud terrain สเปคยางคือ 33 12.5 R20 ค่ะ เป็นดอกยางลึกใหญ่นะคะ พร้อมออฟรถพร้อมลุยค่ะ ปีกนกปรับองศานะคะ ของออปชั่นสีแดงสวยมากๆเลยนะคะ ช่วยลดอาการการกินหน้ายางได้อย่างดี แล้วก็จัดทรงยกไป 2 นิ้วค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็มีแก้มข้างนะคะที่เป็นงานโครเมียม กระจกข้างนะคะ มาสีเดียวกับตัวรถเลยพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวด้วย ตัวกระจกเองเนี่ยเขาสามารถจะพับนะคะ มาด้านหน้าแบบนี้ได้นะคะ ป้องกันพวกมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนได้เลยนะคะ
เปิดนะ
ประตูนะคะก็จะเป็นสีขาวเบ้ารองมือจับราวหลังคานะคะ ติดเป็นสีดำนะคะ อันนี้ตกแต่งเพื่อความสวยงามค่ะ ฟิล์มติดให้นะคะ รอบคันเลยแล้วก็ตัวกันสาดค่ะติดให้ทั้งหมด 4 บานเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในของตัวรถกันต่อเลยค่ะ ภายในของตัวรถนะคะ กว้างขวางและหรูหรามากๆเลยนะคะ เป็นระบบกุญแจนะคะ รีโมทไขพวงมาลัยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าหน้าจอกลางขนาด 10 นิ้วนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ 6 สปีดค่ะ สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะสำหรับหน้าจอตัวนี้นะคะ สะดวกสบายมากๆเลย สามารถเช็คในเรื่องของน้ำมันได้ เบาะหนังคันนี้ก็ทำเป็นเบาะหนังสีดำตัดได้ด้วยสีแดงแบบนี้ด้วยนะคะ สติกเกอร์ตัวนี้เราทำเพิ่มเติมนะคะ เป็นสติกเกอร์ลาย Ranger แล้วก็เป็นลายล้อสวยมากๆเลย บานเหล็กนะคะ ด้านบนก็ใส่เป็นบานเหล็กของ Outlander ค่ะ ครอบไฟท้ายใส่ให้ครบเลยนะคะ มาดูด้านท้ายของตัวรถกันต่อเลยค่ะ สำหรับรถรุ่น XLT นะคะจะมีกล้องถอยหลังมาแล้วจากโรงงานค่ะ ครอบฝาท้าย FORD Ford นะคะทำเป็นสีดำตัดขอบแดงแล้วก็พื้นเขาทำเป็นสีดำอักษร Ranger ตัวนี้นะคะทำเป็นสีดำงามหล่อๆเลยค่ะ กันชนท้ายตัวนี้ใส่กันชนท้ายเหล็กงาน Outlander ปกป้องตัวรถได้ดีมากขึ้นนะคะ หูลากจูงก็ทำเป็นสีแดงด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้เนี่ยจะทรงยก หน้านะคะ 2 นิ้ว หลัง 2 นิ้วนะคะ ด้านท้ายตัวรถก็มีบันไดเหยียบท้ายให้ด้วย บันไดด้านข้างก็มีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะ ใครอยากได้รถนะคะ เกียร์ออโต้ไปใช้งานนะคะ ราคาย่อมเยานะแค่ 879,000 เท่านั้นเองตัวเริ่มต้นของเรานะคะ และแต่งหล่อๆแบบนี้สามารถโทรมาหาส้มจี๊ดได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0922599346 ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของส้มจี๊ดด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ